สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมโรตารี่มือสองกันบ้างเนาะ ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ขนาด1เมตร63เซนนะคะ ตาช้างเนาะ ตัวนี้เป็นตาช้างนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ชื่อรุ่นว่า RX 163D นะคะ ตามนี้เลยเนาะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มีพร้อมยอยปั่นมาด้วยเนาะ มียอย พร้อมเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ 22,000 บาท ตัวนี้เป็นราคารับหน้าร้านนะคะ เป็นราคารับหน้าร้านเนาะยังไม่ได้รวมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการมารับหน้าร้านนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเปิด 365 วัน แต่ว่าถ้าจะมาก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมตัวนี้นะเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจอง พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0819711186 นะคะ หรือว่า 087-573-4727 นะคะ แต่ว่าเน้นโทรเบอร์แรกก่อนเนาะ เป็นเบอร์ของคุณพ่อโดยตรงเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากให้ต้องการส่งนะคะ ก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้เนาะที่เบอร์โทรศัพท์ตามที่หนูแจ้งเลยนะคะ ส่วน ID Line นะคะ อยากได้รูปหรือคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ ID Line น้ำตาล 2611 เลย และเราก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาชมสินค้ากันได้ตลอดเลยเนาะนี่นะคะ1เมตร63เซนนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ 22,000 บาทได้เป็นตาช้างเลยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ สนใจโรตารี่ก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ